ทางลัดสู่ความสำเร็จด้วยการเปลี่ยนคลื่นสมอง ถ้าคุณอยากจะ manifest ทุกสิ่งที่คุณต้องการให้เข้ามาในชีวิตคุณ ครูบาลอนบอกเลยนะครับว่าคลื่นสมองสำคัญมากๆเลย คุณรู้ไหมครับว่าหลายๆคนนะครับใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับด้วยคลื่นเบต้า แล้วคลื่นเบต้าเนี่ยมันเป็นคลื่นของการผลิตความกลัว และถ้าคุณอยู่ในคลื่นเบต้านานๆนะครับ คุณจะเป็นคนที่มีความกลัว ความกังวล ไม่กล้าลงมือทำ มันจะถูกกระตุ้นด้วยปัญหาอะไรที่เข้ามาในชีวิตเรา เราก็รู้สึกเหมือนเป็นปัญหาไปหมดเลย ดังนั้นผมจะมาสอนคุณแฮ็กคลื่นสมองสู่การ manifest ผมได้เรียนการแฮ็กคลื่นสมองนะครับกับดรโจดิสเพนซาคลื่นสมองที่พร้อมจะดึงดูดไอเดียดีๆ หรือโชคฟลุกต่างๆนะครับ มันคือการที่คุณต้องเปลี่ยนคลื่นในสมองคุณไปที่คลื่นอัลฟา พูดให้มันชัดและเคลียร์นะครับ คือคุณต้องใช้ชีวิตอยู่ในคลื่นอัลฟาทั้งวันให้ได้ คลื่นสมองอัลฟาเป็นคลื่นของความผ่อนคลาย และเป็นคลื่นของการรับสิ่งดีๆครับ เมื่อคุณอยู่ในคลื่นอัลฟาบ่อยๆ นานๆนะครับ คุณจะรู้สึกเลยว่าอะไรก็รู้สึกง่าย และก็รู้สึกว่ามีทางทำให้เป็นไปได้ทั้งหมดเลย และวันนี้ผมจะบอกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คุณไปอยู่ในคลื่นสมองของอัลฟา หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าการที่เราจะไปอยู่คลื่นอัลฟาได้ มันต้องเกิดจากการที่เราไปอยู่ในการทำสมาธิ แต่เทคนิคนี้ที่ครูบาลอนจะให้คุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปทำสมาธิ คุณก็อยู่ในคลื่นอัลฟาได้ คุณทำได้แบบง่ายมากๆแล้วครับ คือหนึ่งคืออยู่ในคลื่นเสียงของการอยู่ในคลื่นอัลฟา มันจะมีคลื่นเสียงครับ มันจะมีคลื่นเสียงที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย หรืออันดับสองที่ง่ายกว่านั้นอีกคือ รู้สึกขอบคุณครับ เวลาที่คุณรู้สึกขอบคุณ คุณจะพาตัวเองยกระดับนะครับ ให้ตัวเองไปอยู่ในคลื่นอัลฟาทันทีเลย ขอบคุณชีวิตตัวเอง ขอบคุณร่างกายตัวเอง ขอบคุณสิ่งที่คุณมี เท่านี้คุณก็สามารถไปอยู่ในคลื่นอัลฟาได้แล้วทั้งวัน และผมขอย้ำกับคุณเลยนะคะว่า คุณไปอยู่คลื่นอัลฟาได้ คุณจะ manifest ได้ทุกอย่างจริงๆ